ชุดนี้เป็นงานของลูกค้าก่อนที่จะแก้ไขนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะแก้เนี่ยเดี๋ยวอันจะ เอางานมาวิเคราะห์ให้ดูก่อนว่าเรานะคะได้คุยกับลูกค้าว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากแก้เสร็จนะคะ เดี๋ยวอันจะมาให้ดูอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าเนี่ย ต้องการที่จะแก้ไขในตอนแรกเนาะ คือเขาต้องการเก็บทรงเข้าค่ะ เก็บเอวเข้าเนาะ แล้วก็ความยาวค่ะต้องการตัดขึ้นด้วย รูปร่างของผู้สวมใส่นะคะ ก็คือเป็นคนตัวเล็กค่ะ ความสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆนะคะ ก็ประมาณเดียวกับอันนี่แหละ ถือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ ปัญหาของคนที่ตัวเล็กค่ะ ก็คือถ้าหากว่าเราค่ะต้องการที่จะใส่ชุดแบบยาวๆแบบนี้นะคะ เราค่ะจะต้องทำให้ช่วงตัวนะคะ มันดูสั้นขึ้น เพราะเราค่ะจะได้ดูแบบขายาวนะคะ เดี๋ยวเรื่องของการวิเคราะห์รูปร่างเนี่ยเดี๋ยวอันจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะ สิ่งที่อันจะแก้ไขก็คือ อันจะทำการตัดต่อขอบเอวขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ขีดเส้นเอาไว้แล้ว เป็นเส้นที่เรานะคะจะ แก้ไขนะคะ โดยการขยับขอบเอวตรงนี้ค่ะขึ้นมานะคะ เพื่อให้ช่วงตัวตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่บ่าลงมาเนี้ยช่วงตัวตรงนี้ค่ะสั้นขึ้นเนาะ จะได้ดูแบบสเปซช่วงกระโปรงตรงนี้ค่ะยาวขึ้น แล้วก็จะได้ดูแบบขานะคะยาวขึ้นค่ะ อันจะบอกแบบนี้ว่า หลายคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าถ้าหากเราตัวเล็กใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะอยากให้ใส่แล้วดูสูงนะคะ เราจะต้องตัดความยาวเนี่ยขึ้น เพื่อให้เราค่ะดูตัวสูงขึ้นเนาะ แต่ทีนี้อันจะบอกนี้ว่าความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ได้เสมอไปนะคะ ถ้าหากเราต้องการจะใส่ชุดแบบที่มันมีกระโปรงความยาวแบบนี้ ช่วงด้านบนของตัวชุดอะค่ะจำเป็นจะต้องสั้นนะคะ เพื่อให้สเปซของกระโปรงนะคะ มันดูยาว มันจะทำให้เราค่ะดูขายาวไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คือจำเป็นจะต้องตัดต่อขอบเอวขึ้นเนาะ เพื่อให้ชุดนะคะดูช่วงกระโปรงเนี่ยยาวขึ้น แล้วก็ช่วงด้านบนเนี่ยนะคะสั้นสั้นขึ้นค่ะ มันจะทำให้ตอนที่ใส่เนี่ยดูแบบเป็นคนขายาวนะคะ สามารถพรางรูปร่างได้ โอเคเนาะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นภาพแบบก่อนแก้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอหลังจากแก้ไขนะคะ เดี๋ยวอันนาค่ะ เอามาให้ดูอีกทีนึงเนาะ